สวัสดีครับ CK การช่างนะครับ วันนี้ นำสาระมาฝากนะครับ วันนี้จะพามาถอดครอบไฟตัดหมอกนะครับ รถตัวนี้ปี 05 ปี 06 นะครับ ถึงปี 08 นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ จะเป็นไฟ ครอบไฟ Daylight กลมแบบนี้นะครับนี่ใช้ไขควงแบนครับ จิ้มแทงเข้าไปนะครับ ดึงออกได้เลยนะจะเป็นหมุดนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Pajero ตัวนี้นะครับ อันนี้ก่อนเปลี่ยนนะครับ พอดีทางร้าน CK การช่างนะครับ เป็นร้านทำ Kevlar นะครับ ก็ถอดประกอบให้ลูกค้าอยู่ประจำนะครับอ้าว ไขควงแบนนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับแล้วดึงออกได้เลยนะครับ จะมีหมุดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเขี้ยว ดันนะครับ เป็นเขี้ยวแบบ ไม่ใช่หมุดนะครับ เป็นเขี้ยวล็อกแล้วก็ กดหมุดด้านล่างนะครับ เวลาดึงออกนี่นะครับ หมุด จะหลุดออกบ้าง ไม่หลุดออกบ้างนะครับ ก็ เราก็ต้องใช้ คีมนะครับหนีบออกมานะครับ ตัวบนจะเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ตัวข้างล่างจะเป็นหมุดนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ บางทีรถใช้งานไปนะครับ เหล็กนะครับ มันจะยุบตัวนะครับ หรือว่าตัวเกี่ยว จะไม่ตรงนะครับ ก็ให้เราดึงออกมานะครับ ดึงออกมาแล้วก็หรือว่าดันช่วยด้านในนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ